สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ๆแฟนเพจทุกท่านเดี๋ยวใส่พระหน่อย อาบน้ำมาก็ยังไม่ได้ใส่พระเรา มา เจ้าแชร์ชอบแหวนเพชรไหม ที่มีแหวนเพชรเม็ดละกะลัดกว่าอยู่วงนึง
ผมจะเคยไม่ทันผมไม่เคย
ครับอ้าวมา ผมก็ขอใส่พระแป๊บหนึ่งครับ นะ อาบน้ำเสร็จก็เข้าแล้ววันนี้น้องชายจากเมืองกาญมาเยี่ยม น้องสักกลินแต่ไม่ใช่ดาวร้ายนะครับ ต้องแชร์เมืองกาญ นะครับ มาเยี่ยมผมถึงราชบุรี นะครับก็เลยเข้าไลฟ์ช้าไปนิดนึงแต่ก็ นะ แต่ก็ ยังเข้ามาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยอ้าวมา เป็นยังไงกันบ้างครับโอเคนะครับ ก็ ที่น้อง ขับรถมาจากเมืองกาญนี่มาจากไหนลูก
บอพลอย
บ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่นะครับ นี่ นะมาจากบ่อพลอยขับตามพ่อม่วงบ้านทวนมานะครับ นะครับ มาซื้อเหรียญละพ่วงบ้านทวนไป100,000 กว่าบาท โอ้ยบอกราคาไม่ได้เดี๋ยวไปขาย 250,000 ไม่ได้ <laughs> นะครับ เดี๋ยว ยืมพ่อม่วงบ้านทวนสอนแฟนเพจหน่อยได้ไหม คือเมื่อกลางวันเป็นของผมครับแต่ตอนนี้เป็นของคนอื่นไปแล้วต้องยืมเขาแล้วนะ เมื่อกลางวันเป็นของผมตอนนี้เป็นของคนอื่นต้องยืมเขาแล้วครับ สวัสดีครับพี่ต้นทรา วันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ นะครับ นี่คือนะ เหรียญ พระสงฆ์เหรียญแรกของจังหวัดกาญจนบุรี พระครูสิงห์คิคุณธาดา หรือหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน เชื่อว่า บ้านทวนมีเหรียญหล่อเหรียญนึงนะ
อ่า
แต่คนไม่รู้จักไม่ใช่หล่อพระม่วงนะ
ลงพอเลย
มีเหรียญหล่อหายากอีกเหรียญหนึ่งของบ้านทวนแต่คนไม่รู้จัก
ลงพออะไร
นะผมบอกใบ้เลยว่ามีเหรียญหล่อเหรียญหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีที่คนไม่รู้จัก แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ด้วยเป็นเหรียญหล่อเมืองกาญ ทุกวันนี้ไม่รู้ด้วยนะครับว่าเป็นเหรียญหล่อของจังหวัดกาญจนบุรี แต่เป็นเหรียญหล่อของจังหวัดกาญจนบุรีแน่นอนและก็ต้องแพงไม่แพ้พระม่วงบ้านทวน วันนี้นะเรียกว่าน้องจากจังหวัดกาญมาบอกว่ามีเหรียญหล่ออยู่เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญหล่อ ของจังหวัดกาญจนบุรีแต่ยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นของจังหวัดกาญ เหรียญหล่อสร้างประมาณปี246กว่าถึง70เหรียญหล่อเหรียญนั้นสร้างประมาณ246กว่าถึง70นี่ และเหรียญนั้นน่ะ ผมคาดว่า จะเสกโดยหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนด้วย นะแต่เอาเรามาคุยถึงเรื่องนี้กันก่อน ก็ เหรียญนี้ก็อยู่กับผมมาประมาณสัก4 ปีได้ 4 ถึง 5 ปี นะเหรียญนี้ที่อยู่กับผมมานะครับวันนี้ หยิบมาโพสต์ลงเฟซ แน่นอนครับได้ยินเสียงน้องชายสุดที่รักนะ น้องแชร์เมืองกาญ ยกหูมาคุยกันประมาณสัก10 วิได้รู้เรื่องครับ นะคุยกันสัก10 วิได้จบฮะน้องเขาก็นะครับขับรถจากเมืองกาญมาเอาเหรียญ นะครับก็คือพระ แท้ นะครับแล้วก็เป็นพระที่เขาเรียกอะไรนะ มีใบสั่งพระที่ในฝันของคนทุกคนนะครับยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วหรืออาจจะไม่มีใบสั่งแต่ใจเราสั่งมาไงว่าเหรียญนี้เราต้องมา นะครับอันนี้เหรียญสร้างปี2461นะ พระครูสิงคิคุณธาดา นะครับสมณศักดิ์ของจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเขาจะเรียงกันนะ พระครูวิสุทธิรังสีคือเจ้าคณะเมืองสิงคิคุณธาดาจริยาภิรักษ์ยติวัฒน์วิบูลย์อดุลสมณกิจนิวิตสมาจารย์วัตฐานโสพล สมัยก่อนเคยเห็นไอ้นี่ไหมเนื้อผงปูเหรียญ แล้วก็หลังเขตนิวิตอ่ะ
อืม
เขาบอกปูเหรียญมาออกที่เขาสะพายแล้ง เพราะเขาสะพายแล้งอ่ะมีโรงเรียนนิวิต ซึ่ง นะ โรงเรียนนิวิตที่เขาสะพายแล้งอ่ะถูกสร้างโดยหลวงพ่อจุน และหลวงพ่อจุนเนี่ยรับพระครูนิวิตสมาจารย์ต่อจากปูเหรียญไงครับ สมณศักดิ์เนี่ยสามารถที่จะ ไปอยู่อีกรูปหนึ่งได้เมื่อรูปเก่าเนี่ยสละตำแหน่งหรือมรณภาพ นะเหรียญนี้แน่นอนครับ2461เป็นเหรียญตีกระบอก สร้างที่ไหน แน่นอนครับ2461ก่อน2465เหรียญทุกเหรียญผลิตที่ร้านนาถาจารุปกรณ์ นะก่อน2465เหรียญทุกเหรียญผลิตที่ร้านนาถาจารุปกรณ์ นะซึ่งเมื่อแกะแม่พิมพ์แล้วต้องส่งเหรียญเนี่ยเข้าไปปั๊มในโรงกษาปสิทธิการ นะ สร้างปี2461มีเหรียญอื่นที่สร้างในปี2461อีกไหม มีไหมครับเหรียญที่สร้างปี2461ประเทศไทยมีเหรียญอะไรอีก น่าสนใจนะ2461มีเหรียญอะไรอีก กล่องพระ นี่2461นี่ ในประเทศไทยมีเหรียญหลวงพ่ออะไรสร้างบ้าง วิธีการดูเหรียญหลวงพ่อมันทวนง่ายนิดเดียวครับ ดูให้เป็นบล็อกจริง พอหัวพอฟัก
เป็นของจริงคล้ายๆกับพ่อฟักพ่อฟักนะเอ้ยพ่อหัวพ่อม่วง
พอหัวใช่ไหมอ่ะ
การปั๊มคล้ายกันเลย
อุ้ยแทบจะเหมือนกันเลยว่ะโอ้ คนละวัด แต่เพราะ เป็นช่าง คนเดียวกันไง
พอเห็นของแท้ปุ๊บของเก๊คนละเรื่องเลย
แน่นอนครับเนี่ยเพราะเป็นเหรียญที่สร้างในปีเดียวกัน ร้านเดียวกันช่างคนเดียวกัน ชิ้นงานก็ออกมาเหมือนกัน เห็นไหมครับ นะฮะ สังฆราชแพรสังฆราชแพร63มั้งครับเหรียญสังฆราชแพรไม่ใช่เหรียญสังฆราชแพรดิอันนั้นเหรียญ63น่ะ สังฆราชแพรยังไม่ได้เป็นสังฆราชมั้ง นะ61สังฆราชแพรยังไม่ได้เป็นพระสังฆราชมั้ง ตอนนั้นยังน่าจะเป็น กรมพระยาเจ้าวชิรยานวโรรสอยู่เลย อ๋อเขาถามว่า61มีใครสร้างบ้าง เหรียญพ่อจิตนั้น58พ่อปั้นวัดเงินบางพรมน่าจะไม่ใช่นะพี่ต้นนะครับพ่อปั้นวัดเงินบางพรมน่าจะไม่ใช่61ครับ ช่างเดียวกันครับ ช่างคนเดียวกัน อันนี้58ครับ นี่58พระพุทธวิริยากร อันนี้61พอบ่ายช่องลมอ่ะมีเหตุผล พอบ่ายช่องลมเดี๋ยวหาให้ดูก่อนพอบ่ายจะลกๆหน่อย ใช่ใช่พอบ่ายช่องลมได้61พอหัวพอฟักได้ เห็นไหมครับพอเป็นเหรียญที่ผลิตจากมีใครบ้างอ่ะ พอบ่าย พอหัวพอฟักพอม่วงมีใครอีก61มีใครอีก61เหรียญเบญจภาคีมีสร้าง2461ไหมครับ เหรียญเบญจภาคีมีสร้างปี2461ไหมครับ พ่อแดงวัดไหนครับพ่อแดง03ทำอะไรโอลูก
นะ
ทำอะไรลูก
มันได้เป็นเนื้อเดียวกันไงแดงนี่ไง
พ่อแดง03ลูก
เกี่ยวอะไรกับผมทุกหรือเปล่า
61มีหลวงพ่ออะไรบ้าง ผมจึงบอกว่าผมชอบเล่นพระเก่าเพราะพระเก่าอ่ะมีไม่กี่หลวงพ่อในประเทศนี้ที่ทำไง ก็จำง่าย สมุทน81เลยครับ พระครูสมุทนนี่ห่างไกลคนละยุคเลยครับ81เลย อันนี้ 2461พระครูสมุทนสักกระเทียมไง
พ่อนะ เหรียญอะไรที่ทำ เอาว่า
นะครับพ่อฉุย65
เขาอยู่ไง
ถามว่าคล้ายพ่อฉุยไหม ก็คล้ายครับคือต้องบอกพ่อฉุยคล้ายพ่อหัวนะเพราะพ่อฉุยสร้างทีหลัง พระพุทธชัยโยนั้นได้เรานับถึงเหรียญพระสงฆ์ไง เนี่ยเห็นไหม ช่างเดียวกัน ลายมือเดียวกันเลย เห็นไหมลายมือเดียวกันไหม
แต่ผม วันนี้ผมวิ่งไปเอามาขับรถมาผมดูเฮ้ยทำไมเหมือนพ่อหัวเลย
ลายมือเดียวกัน แต่คนละคาถา นี่อันนี้อาชามัจจุปะทีมสังอังขุสังวิทาปุกะยะปะ นี่อันนี้อสังวิสุโลปุสะภุพะสังวิทาปุกะยะปะ นี่ครับสิ่งที่ผมบอกว่านะ ลายมือ ของช่าง ใช่เพราะบายนะผมจึงบอกคือลายมือของช่าง เห็นไหมนี่คือลายมือคือชิ้นงานถามว่าพิมพ์พระสำหรับผมอะ คือเนี่ยเป็นงานแกะของช่างคนเดียวกันไหมแม้คนละจังหวัดแม้คนละวัด ก็เข้าตำราเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังไง ที่ผมบอกว่าเมื่อลายมือเนี่ยมันเป็นลายมือชิ้นงานของช่างคนเดียวกัน มันคือพระแท้ คุ้งกฐิน63ครับ จะตอบอะไรอย่าตอบผิดบ่อยๆนะตอบผิดบ่อยๆจะอายเขานะครับ คุ้งกฐิน63นะไม่มีครับนะ ฉะนั้น61เนี่ยพอหัวพอม่วงพอฟัก พอบาย นะครับเพจอื่นตอบเอามันได้นะเพจนี้ถ้าตอบผิดนี่นะอายเขานะ เพราะโฉมตาคี58อันนั้นเป็นเหรียญย้อนพศครับเนื้องานไม่ได้สร้างในปี58อย่างจริงจัง เนี่ยผมได้ให้คุณดูแล้วว่าแม้คนละวัด ถ้าเป็นช่างคนเดียวกันแกะบล็อกเนื้องานออกมาก็เหมือนกัน นะเหรียญเป็นตีกระบอกตีกระบอกห่วงก็ต้องมาเชื่อมทีหลัง เห็นไหมครับ โอไปเอาหนังสือลุ่มน้ำแม่กลองมาสิ อ้าวไม่มีที่จะให้วางหนังสือแล้วผมแป๊บหนึ่ง
เปิดไฟหน่อย ผมเปิดไฟ
นี่ อันนี้เป็นประเด็นอย่างหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ สมัยก่อนบอกว่าเป็นเหรียญที่แพงที่สุดแต่ในทางกลับกันสมัยนี้เป็นเหรียญที่ถูกที่สุด เหรียญนี้นะครับในอดีตเนี่ยตอนที่ผมเริ่มเข้าวงการพระ เหรียญนี้คือเหรียญที่แพงที่สุดนะครับ เล่นตามคนขายในอดีต ซึ่งไม่ใช่คนพื้นที่นะครับ เป็นคนส่วนกลางอย่างที่คุณเรียกว่าส่วนกลางด้วยความเข้าใจกันนะ แบบนี้ แพงที่สุดแต่ปัจจุบันแบบนี้ถูกที่สุด เพราะอะไร เพราะคนที่เอาไปตั้งค่านิยมเป็นคนนอกพื้นที่ไม่ใช่คนในพื้นที่ไงครับ โลกมันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยนพอกลับมาหาข้อมูลจากในพื้นที่ นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ นะสร้างทีหลังเขาเพื่อน นะเหรียญนี้สมัยก่อนเขาเรียกว่าเหรียญหน้าแก่ ซึ่งจริงๆอ่ะประวัติหลวงพ่อม่วงอ่ะมีเขาบอกมีอยู่สองหน้าหน้าหนุ่มกับหน้าแก่ใช่ไหมครับ พออ่านว่า762ท้ายคือก่อน2465ร้านรับทำเหรียญมีร้านเดียวคือร้านนาถาจารุปกรณ์ เจ้าของร้านนะชื่อนะหลวงอัมพรนะ นาถาจารุปกรณ์นามสกุลนาถาจารุปกรณ์ได้รับพระราชทานจากที่เปิดร้านรับทำเหรียญได้เป็นร้านแรกของประเทศ เนี่ย นะ เมื่อก่อนบอกเหรียญนี้เป็นเหรียญที่แพงที่สุดหายากสุด ปัจจุบันถูกสุด ถูกสุดจนแทบจะหาคนซื้อไม่ได้ด้วย เห็นไหมฮะ ประวัติถูก แต่ว่า เหรียญตัวอย่างผิด ประวัติว่าเหรียญหลวงพ่อเนี่ยสร้าง นะครับ หน้าหนุ่มกับหน้าแก่ อันนี้คือหน้าหนุ่ม หน้าแก่ตัวจริงคือแบบนี้ นี่ ถ้าพูดถึงเหรียญหน้าแก่นะหน้าแก่ตัวจริงคือแบบนี้ที่สร้างในวาระเดียวกัน เคยมีการถกเถียงเป็นประเด็นดราม่ากันอยู่พักหนึ่ง แต่เอาเข้ามาพื้นที่คนพื้นที่ซื้อแต่เหรียญนี้ กับเหรียญบล็อกนี้ พ่อสอนป่าเลไลก็จะคล้ายกับ พ่อบ่าย เดี๋ยวจะว่าไม่มีให้ดูมีให้ดูแต่ไม่สวยไง มีให้ดูแต่ว่าไม่สวยไงพี่ ถามว่ามีให้ดูไหมมีนะ แต่ไม่สวย มีแค่สภาพนี้ ไม่สวย นะครับ มาคุยเรื่องเหรียญนี้กันต่อ เห็นไหมฮะ ถามว่า ทำไม จึงบอกว่าเหรียญหน้าหนุ่มกับหน้าแก่สองเหรียญนี้สร้างพร้อมกัน ผมถามเพื่อนๆก่อนเชื่อไหมว่าสองเหรียญนี้สร้างพร้อมกัน แต่เหรียญนี้ ไม่พร้อม โดยดูจากอะไรครับโดยดูจากลายมือของช่างแกะบล็อกไงครับ บางคนบอกงงอะไรคือลายมือคุณดูนะ เรื่องทฤษฎีของลายมือเนี่ยหรือว่าชิ้นงานของช่างคนนั้นน่ะทั่วโลกเขาใช้กันมานานแล้วมีวงการพระเนี่ยที่รับกันไม่ได้ คุณเห็นไหมที่ละลึก ลายมือเดียวกันไหมครับ อุปัชฌาย์ ไม่ใช่หลังเดียวกันนะคนละหลังอันนี้ตัวดอเด็กยาว อันนี้ตัวดอเด็กสั้น แน่นอนแกะคนละครั้ง ครับแต่ สาเหตุที่ตัวหนังสือเหมือนกันน่ะ เพราะเป็นช่างคนเดียวกันไง ผมถามหน่อยช่างคนละคนแกะให้เหมือนกันได้ไหม พระเก๊แกะบล็อกใหม่ให้เหมือนนะมันไม่มีครับ มันมีในนิทานของไอ้พวกดูพระไม่เป็นอ่ะ มันมีในนิทานของพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ นะดูพระไม่เป็นแต่อยากแสดงความเห็นนะครับ แล้วคนที่มาได้ยินได้ฟังก็จำไปพูดต่อ เก๊แกะบล็อกใหม่ให้ได้งานเดียวกันมันไม่มีในโลกครับ ถ้าคุณไม่เชื่อนะ เนี่ย คุณเขียนหนังสือมีใครปลอมลายมือคุณได้ไหม การเขียนหนังสือปลอมยังยากแล้วการแกะในเหล็กอ่ะ มัน จะได้ไหมล่ะ นะครับอันเนี้ยนะเป็นหน้าโบราณหรือหน้าแก่ตัวจริง เนี่ยเห็นไหม นะ อิโสมิโสโมอะนะลือ นะอิโสมิโสโมอะนะลือ ลายมือเดียวกันครับ ผมถามเพื่อนๆก่อนว่าเนี่ย เป็นชิ้นงานของช่างคนเดียวกันไหม แค่นี้เอง ไอ้พวกที่บอกว่าเก๊แกะบล็อกใหม่แล้วแกะให้เหมือนได้นะ ถ้าใครกล้าพูดแบบนี้นะ แกะได้บล็อกหนึ่งผมให้บล็อกละแสน แกะไม่เหมือนบล็อกหนึ่งเอาง่ายๆภาษาวัยรุ่นบอกเนี่ย ขอนะ ขอเอาไอ้นี่ตอนนี้นะขอเอาไม้เรียวตีมือทีหนึ่งพอ มันทำไม่ได้ ครับ อ่ะนี่คือ งานที่ผลิตในปีเดียวกัน เห็นไหมฮะด้า หน้าต่างกัน ต่างกันมากแต่คุณดูตัวหนังสือดิ เห็นไหม คนเดียวกันแกะ คุณดูดิ ช่างคนเดียวกัน แกะคนละครั้งนะ แต่ถ้าครั้งเดียวกันหน้าต้องเหมือนกันคนละครั้งแต่เขาแกะได้เหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะเป็นคนคนเดียวกัน แต่พอไปดูอันนี้ เหมือนไหม คนละฟอนต์เลยฮะ ยันหลัง คนละเรื่องเลย รู้เปล่าว่าอันนี้มันเป็นอะไรเจ้าโอ จงใจให้เหมือน
พยายามทำ
เนี่ย จงใจให้เหมือนแต่มันเหมือนไม่ได้ นี่แหละครับจงใจให้เหมือน แต่มันเหมือนไม่ได้ ครับอาจารย์วุฒินี่ไงแต่อย่างเงี้ย ไม่ต้องจงใจก็เหมือน ถ้าผมบอกว่าเหรียญ3เหรียญเนี้ย ให้เลือก2เหรียญที่สร้างพร้อมกันเหรียญไหนสร้างพร้อมกันนะ แน่นอนครับมันก็ต้องเหรียญนี้กับเหรียญนี้ที่สร้างพร้อมกัน ใช่ไหมฮะด้วยลายมือเป็นลายมือ ของช่างคนเดียวกันแกะในเวลาเดียวกัน ส่วนอันนี้เหรอครับ มันเป็นเหตุผลที่ นะ ชิ้นงาน นะคนละช่วงเวลา ประกอบกับคนในพื้นที่เอง ก็ไม่เคยมีใคร รู้จักเหรียญนี้มาก่อนเหรียญนี้เข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรีประมาณปี28 2528
คนรู้เขาไปเล่นเลย ใช่ไหม
นะครับ แล้วผมถามว่าคุณจะถ้าคุณเชื่อส่วนกลางคุณก็ซื้อแบบนี้ไป แต่ถ้าคุณเชื่อพื้นที่แบบนี้ มีคนวิ่งมาซื้อแน่นอน
ถึงเขามีเขาไม่แฝงเคยมีคนบอกไว้ ขายหมดเหรียญนั่ง
ฉะนั้นผมจึงบอกว่าสิ่งที่สำคัญมันคือลายมือ พระนะครับหน้าแตกต่างเล็กน้อยแต่ตัวอักษรเป็นงานช่างคนเดียวกันมันคือพระแท้ที่แกะในเวลาเดียวกัน มันเข้าตำราเหมือนเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ย ที่ผมซื้อมา มันเข้าตำรากับเหรียญพ่อสุด เหรียญพ่อลี เห็นไหม ซึ่ง ถ้าแกะใหม่เนี่ยเป็นคนละคนแกะให้ได้ลายมือคนเดิมได้เนี่ยเรียกมานั่งแกะให้ดูหน่อย แกะสดให้ได้ลายมือเดิมเนี่ยเรียกมาทำให้ดูหน่อย ถ้าใครคิดว่าทำได้ มันเป็นไปไม่ได้ นะครับ เห็นหน้าเห็นพระมีสองหน้า เฮ้ยเล่นหน้านี้อีกหน้าหนึ่งเก๊คนถามทำไมเก๊อะพี่เอามันเห็นหน้าไม่เหมือนก็แกะบล็อกใหม่ใครแกะได้อะพี่เนี่ยถ้าคุณถามต่อเนี่ย เขาตอบคุณไม่ได้แล้วแต่เวลาคุณเชื่อเลยไงคุณก็เห็นว่าพระหน้าแปลกๆนะครับที่เขาบอกว่าเก๊มันเก๊จริงมันไม่ได้เก๊ครับ ถามว่าพระมีหน้ามากกว่าหนึ่งบล็อก พระม่วงบ้านทวนเนี่ย มากกว่าหนึ่งบล็อกแล้ว เพราะจิตสัตนาถเนี่ย อันนี้เขาเรียกบล็อก พอพานไม่มีหัว กับอันนี้พอพานมีหัว นี่ก็สองบล็อกแล้วเหรียญแรกประเทศไทยก็มีสองบล็อกแล้ว พอห้องนี่หนึ่งบล็อก สองบล็อก สามบล็อก พอฟัก1บล็อก2บล็อกนี่เห็นไหม อุยาว อุสั้น2บล็อก
หลังก็เป็นนี่เลย
หลังก็หลายบล็อกคือผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆนะ พระเนี่ย คือผมอยู่ในเมืองเหรียญเก่าอ่ะโอเก็บลูก คุณเข้าใจไหมครับ ผมอยู่ในเมืองเหรียญเก่า อย่าลืมนะครับเหรียญพระสงฆ์เหรียญแรก เหรียญ1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญนะเอา10อันดับเหรียญแรกเนี่ย สร้างที่ราชบุรี ฉะนั้นเหรียญเก่าๆพวกผมเห็น นะครับบ่อยกว่าอยู่แล้ว ไอ้ตรรกะการบอกว่าพระมีหน้าเดียวเนี่ย คือคุณเห็นน้อย ถูกไหมครับเพราะคุณไม่อยู่พื้นที่เขาไง คุณเห็นน้อย คือทุกวันนี้ นะครับเห็นน้อย แต่อยากจะแสดงความคิดเห็น และความคิดเห็นที่แสดงออกมา มั่วด้วย วงการพระเครื่องทุกวันที่ทิพย์มันมั่วนะมันไม่ได้มั่วเพราะพระ มันมั่ว เพราะคนที่เห็นน้อย อยากอวดเก่ง